เอาละครับก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ Random คุณอาจชอบ วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox อี Roblox นะครับ วันนี้เราจะมีเพื่อนผมมาเล่นด้วยนะครับ นั่นก็คือแป๊บหนึ่งอือแป๊บนึงนะครับ นิวบี้เหรออ๋อ นี่ไง นี่ไง มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับ เพื่อนผมมา cast เกมด้วยอ้าวเดี๋ยวผมไปคุยไลน์กับเพื่อนผม โอ้ยทำไมมันค้างอย่างนี้ เอาละแล้ววันนี้เราจะมาสอนวิธีการโปร โปรโดยไม่ต้องเสียตังค์ อ้าวนี่ยังจอยเกมอยู่นั่นเหรอกุดยักกุดยินนักนะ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 ขอสักทีเถอะ อืมยังเล่นนั้นอยู่เหรอ ไม่สนเหรอ ส่งให้ไป อ่า เดี๋ยวค่อยสอนทีหลังนะครับ โปรเดี๋ยวไม่ต้องเสีย ตังค์ โปรเดี๋ยวไม่ต้องเสียตังค์เฮ้ยโปรเดี๋ยวไม่ต้องเสียตังค์เฮ้ยเฮ้ยสแลมอะไรสแลมมิ่งซิมูเลเตอร์ <gasps> ฮึฉันยังไม่ตาย ไม่มีวันตาย ต้องลบ ลบ รอไปทางนี้ ก็จะไปทางนี้ เห็นถ้าเป็นทางนี้ มาฝั่งนี้ ก็จะไปทางนี้ ฉันยังไม่ตาย ไม่มีวันตาย จุ๊บ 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 จุ๊บเออจุ๊บเออจุ๊บเออ จุ๊บเออจุ๊บเออ เอาขึ้น ต้องรีบแล้ว ต้องรีบ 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 อ้าว นี่คือเกมอะไรซิมมิ่ง ชื่อมันเลยครับ ขอโทษที่ช้าไปรอเพื่อนผมนาน เพื่อนผมยังอยู่บนรถอยู่เลย ไม่ก็ถึงบ้านแล้วแต่เขา อันนี้อยู่ จะค้าง ผมจะมีภาษาอังกฤษนะ ถ้าคนไหนไม่เก่งภาษาอังกฤษก็บอก ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟัง จุ๊บ เปลี่ยนหน้าจอ อาจารย์ รีซึมรีซึม มองได้ปะสวมไม่ได้ กระเป๋ามีอะไรบ้าง ยังไม่แปลงร่าง มีคนเล่นอยู่แค่นี้ทำไมฉันมีเท่านี้ เฮ้ย เริ่มมาแล้ว มาแล้วครับ เอาเรียบร้อยผมมาแล้วครับ เห็นไหมตรงนี้ครับ ถ้าคนไหนเล่น Roblox นะครับ บอกเลย ดี กดไลค์ผมเยอะๆด้วย แล้วผมจะสอนวิธีโปรโดยไม่ต้องเสียตังค์ โอ้ย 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 ไม่อยู่ชีวิต เออ เห็นบางสิ่งบางอย่าง ผู้หญิงอย่ามายุ่งเหอะ เห็นไหมครับ อันนี้คือช่องเก็บของถ้าเวลาเราแปลงเป็นเอเลี่ยนอ่ะ ของเราจะ เอเลี่ยนที่คุณ อาจจะรู้ว่า เวลา เวลาเล่นใช่ไหม มันก็จะไม่มีอันนี้ มีแค่ของอย่าง เอิ่ม แป๊บนึง เบนยูโอ อีเรียบร้อย ยัง แบบเอ่อ อัลติเมทฮิวมังกรสอง มันจะไม่มีบาซูก้าเหมือนในการ์ตูนใช่ไหมครับ แค่กดเข้าไปในนี้ มีครบเลย ทุกอย่างพร้อมแล้วบาซูก้า ปากเรียบร้อย เอาไม่โดน ปล่อยสักตัวก่อน ปล่อยสักตัวให้ได้ ตรงนี้เป็น แฟตแท็กใช่ แน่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  แฟตแท็กมีของไหมไม่มี เอเลี่ยนบางตัวมันจะไม่มีของนะครับ ถือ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  อันนี้ก็เป็น นี่ครับ คล็อกวอล์กอันนี้คือ แล้วก็มานี่ครับ คล็อกวอล์กแฮมบิน แล้วก็ teleport ที่ผมชอบมาก แล้วก็ที่ แค่กดมันก็จะรับ ก็มาคล็อกวอล์ก แล้วคือตาเดินได้ อืม อ่ะเป็นคนนั่นไปนู่นไปนู่น ไม่ทันอ่ะโอ้โห อยู่ teleport ไปขึ้นฟ้าเฉย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมฉันต้องมาอะไรอย่างนี้ ก่อนอื่นเลยเป็นออมิเวิร์ส ที่ผมชอบที่สุดนั่นก็คือ Alien X เรียบร้อย มันสามารถจะแยกร่างได้นี้ มีบาซูก้าด้วย เออ ทำไมมันทำอย่างนี้ทำไมมันทำอย่างนี้ ออมิเวิร์ส เอเลี่ยน X เราไปเปิดในกระเป๋ามันก็จะเจอใช่ไหมครับ หรือถ้าคุณไม่อยากเปิดในกระหรือถ้าคุณไม่เอ้ยเออ ไม่ได้อยากเป็นซะหน่อย เป็นเพื่อนของเควินเฉย เดี๋ยวนะครับ เอามาแล้วนี่ครับ นี่ อันนี้คือโหมดเอเลี่ยนเป็นเอเลี่ยนตัวเดียวเลย นี่อย่างเอเลี่ยน X มันก็จะอยู่ในนี้ใหญ่ไหมมันจะได้อันนี้มาเพิ่มมันไม่มีนาฬิกามาขวางช่องมันเต็มได้แค่สาม แต่จะแปลงร่างกลับ ตอนนี้ ที่ผมชอบมากที่สุดคือตัวนี้ สุดเลยนะสุดๆนี่อันนี้คือ ใช่ ใช้แล้วกดค้าง ไม่ใช่ธรรมดาแค่กด มันทำอะไร แต่ถ้ากดมันจะต้องกดไปที่คนอยู่ใกล้ๆอันนี้เหรอ เอาไม่โดน และ เห็นไหมถ้าเรากดด้วยมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือ อ่า จัดการมัน อ้าว ต่อไปเป็นปืน อ่า นี่ grab web off นี่ตัวช่วยครับ เหมือนในการ์ตูนเลย นี่ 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 อ้าว เรียบร้อย แล้วก็สอยตูนมันเลย เอ็กซาลาเลต นี่เอาให้เกลี้ยงอีกรอบเรียบร้อย เรียบร้อย เอ็กซา บิ๊กชาย ลองหน บิ๊กชายสามารถล่องหนได้นะเหมือนการ์ตูน แถมมีพลังจำเพิ่มขึ้นด้วย นี่แหละ เอาพลังนี้ดีกว่า หาสู้บี้หนึ่งคน อ๋อ นี่มันเป็นเทนนะครับ เนี่ยเป็นเบนเทนสีม่วงครับ กรุ๊ป กรุ๊ป มีของไหมกรุ๊ปกรุ๊ป กรุ๊ปนิวฟลายอ๋อ กรุ๊ปมันสามารถบินได้ครับ นี่ โอ๊ยโอ๊ย มันสามารถบินได้นะครับแนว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  เหมือนเราขับเครื่องบินแบบ อืม ขับเครื่องบินพิเศษ ไม่มีอะไรสถานเรา นี่แหละข้อดีของกรุ๊ปครับ ใครทำอะไรแล้วดิ